มณฑลทหารบกที่ 32 ชวนพลพรรคร่วมการประกวด Banpongnak TikTok Contest เมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมา เวลา 10 นาฬิกาพลตรีอโณทัยชัยมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 เป็นประธานในการแถลงข่าวการส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดคลิปวิดีโอสั้น กิจกรรม Banpongnak TikTok Contest หลักเกณฑ์และหัวข้อการประกวด ชวนพลพรรค Check in สุดฟินณ บ้านป่องนักตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน ถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2565 โดยได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของบ้านป่องนัก พิพิธภัณฑ์มณฑลทหารบกที่ 32 ค่ายสุรศักดิ์มนตรี เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปาง และประชาสัมพันธ์บ้านป่องนัก ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง และเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่บ้านป่องนัก โดยมณฑลทหารบกที่ 32 บ้านป่องนักค่ายสุรศักดิ์มนตรี จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจส่งผลงานเข้าร่วมประกวดคลิปวิดีโอสั้นผ่านแพลตฟอร์ม TikTok กิจกรรม Banpongnak TikTok Contest ตามรายละเอียดดังนี้ โดยหลักเกณฑ์และหัวข้อการประกวด ชวนพลพรรค Check in สุดฟินณ บ้านป่องนัก 1. ผลงานที่ส่งเข้าประกวดจะต้องสร้างสรรค์ให้สอดคล้องกับหัวข้อการประกวด 2. การผลิตผลงานที่ส่งเข้าประกวดไม่จำกัดรูปแบบการนำเสนอ สไตล์ เทคนิค การถ่ายทำ เทคนิคการผลิต และเทคนิคการตัดต่อ 3. สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างอิสระ โดยมีความยาวไม่เกิน 1 นาที 4. ผลงานที่จะเข้าร่วมประกวดจะต้องแท็กมาที่บัญชี TikTok บ้านป่องนัก พร้อมใส่แฮชแท็กบ้านป่องนัก พิพิธภัณฑ์มณฑลทหารบกที่ 32 ค่ายสุรศักดิ์มนตรี 5. ต้องเป็นผลงานที่อัปโหลดลง TikTok ในช่วงวันและเวลาที่ประกวดเท่านั้น ไม่นับรวมกดหัวใจเดิมที่เคยมี หากจะประกวดต้องอัปโหลดคลิปวิดีโอใหม่เกณฑ์การตัดสินและการให้คะแนนผลงานจะพิจารณาจากคะแนน 2 ส่วน คือเกณฑ์คะแนนจากคณะกรรมการ การพิจารณาตัดสินประกวด 50 คะแนนประกอบด้วย 1. ความถูกต้องของเนื้อหาตามที่กำหนด 20 คะแนน 2. ความถูกต้องของแฮชแท็กที่ใส่กำหนด 10 คะแนน 3. ความคิดสร้างสรรค์เทคนิคการเล่าเรื่อง ลูกเล่นที่น่าสนใจ 20 คะแนน เกณฑ์คะแนนจากความรู้สึกการมีส่วนร่วมของ Facebook Reaction และการแชร์คลิปประกอบด้วย 1. ไลค์เท่ากับ 1 คะแนน Love เท่ากับ 2 คะแนน แชร์คลิปเท่ากับ 3 คะแนน โดยคลิปที่ได้คะแนนรวมสูงสุดเป็นอันดับแรกจะเป็นคลิปที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ โดยรางวัลที่ 1 5,000 บาท รางวัลที่ 2 3,000 บาท และรางวัลที่ 3 2,000 บาทนั่นเอง
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับรวมทั้งนักท่องเที่ยวทุกๆคนด้วยนะครับ อยากเรียนให้ทุกท่านทราบว่าบ้านป่องนักค่ายสุรศักดิ์มนตรีจังหวัดลำปาง เราได้รณรงค์ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองลำปางนะครับ เราได้ทำทุกอย่าง เพื่อให้บ้านป่องนักค่ายสุรศักดิ์มนตรีมีชีวิต สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้นั้นก็เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทั้งชาวลำปางเองทั้งจังหวัดลำปางจนตลอดจนถึงค่ายสุรศักดิ์มนตรีโดยมีเป้าหมายที่สำคัญก็ อยากจะให้บ้านป่องนักค่ายสุรศักดิ์มนตรีได้เป็นที่รู้จัก ได้มีพี่น้องประชาชนทั่วสารทิศได้เข้ามาเที่ยวเพราะนั้นเพื่อให้การส่งเสริมการท่องเที่ยวดีขึ้น ทางค่ายสุรศักดิ์มนตรีเราจึงได้ จัดจุดเช็คอินเหมาะสำหรับการถ่ายภาพที่บ้านป่องนักเพิ่มอีก 5 จุดด้วยกันนะครับ ต้องไม่พลาดถ้ามาถึงลำปางแล้ว เที่ยวลำปางแล้วยังมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจ คือ บ้านป่องนัก ค่ายสุศักดิ์มนตรี สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองลำปาง ขอบคุณมากครับ